สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง 6 โมงกว่ารอบเช้ามื้อนี้ครับ พ้อกันอีกแล้วครับ มายามกุ้งครับ มายามกุ้ง มื้อวานบ่หมานปานใดครับ มื้อนี้สิหมานบ่ครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานตอนแลงมาใส่ครับ ลงคาถาอาคมนะครับ ลงคาถาหาปลาหมานครับ ลุงเติมเพิ่นเคยให้ไว้ครับ จำได้อยู่ สิหมานบ่ครับ ใส่คาถาหาปลาหมานครับ มื้อวานนี่ คันได้ผลก็สิบอกพี่บอกน้องแล้ว คันบ่ได้ผลก็บ่บอกละ คาถานี่ เดี๋ยว 28 เมือบ้านเลือกตั้งครับ พี่น้องสิไปซื้อใส่สิ่งมาจาก 20 หลังครับ มาใส่กุ้งหลาย มาเด้อ จะหยิบเด้อ หยิบใหญ่เด้อ พ่อเอ้ย โอ้ ปลากระเดิดสิหลายบ่ สิบ่สิได้ก้อยปลากระเดิดติ โอ้ นี่บักหอยสองหน่วยก็ต้องเอา คันคาถาได้ผลครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิบอกครับ ทักมาเลยครับ สิบอก โอ้ ถือว่าผ่านอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่ ได้เคิ่งถ้วยไปแล้วครับ กุ้งครับ ได้เคิ่งถ้วยอยู่ เดี๋ยวพี่น้องทักมาเลยครับ เดี๋ยวสิบอกคาถาใส่ปลาหมาน สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ